เรื่องมึงก่อนเลย
เอาเอาเอาละเอียดเลย
จนมาถึงเรื่องกูอะ
ครับคือจังหวะแรกเลยนะครับคือคุยกันอยู่ดีๆตรงนั้นมันมีประมาณสามสี่แก๊งกับประชาชนประมาณสิบยี่สิบคน
อ่าอ่าอ่า
ยืนดูผมกำลังพูดคุยกันกับเบสอยู่แล้วคราวนี้เขาก็แบบว่าขับออกเลยครับยังคุยไม่จบยังไม่อะไรเลย แต่ผมก็คิดว่าเขาน่าขับถอยหลังออกไปยาวอ่ะ
อุ้ย จะเก้าใบเลยเหรอ
แต่เขาขับถอยหลังครับแล้วเขาก็เบรก แล้วเขาก็ชนน้องผมเอว <coughs> เอวเคล็ดเลย
อืม
ตรงนั้นหมายถึงว่า
เอลเค
แล้วหลังจากนั้น
ไอ้ตรงตรงที่ชนนี่คือตรงไหนบริเวณไหนนะ
เอลเคเลย
เลเบลครับเลเบล
เลเบลซึ่ง อยู่ เช่นข้างหน้าด้านซ้ายด้านหลัง
ข้างหน้าครับไม่ไม่น้องเขาน้องน้องเขาจอดเฉยๆนะครับ
อ่า
โอจีเอ
ไม่ได้ขับสว้นหรืออะไร
ย
แล้วน้องเขาแบบว่ายืน
เออ
on foot นะครับแล้วคือฝั่งเบสอะครับ
อันที่คนในคอนเทกต์ได้เฟรนี่ก่อนเอาเอาโอเคก่อนอ่ะต่อเลย
เขา ไม่ได้ถอยไปโดนรถชนหรือรถบัมป์เลยครับเขาก็มาชน เอวเคล็ดเลยครับแล้วจังหวะนั้นก็ไม่คือไม่มีใครขอโทษอะครับแต่จังหวะนั้นชนคนต้องขอโทษแล้ว
อืมอืม อ่า อันนี้คือจุดเริ่มต้น
ครับอ่าครับนี่คือจุดเริ่มต้น
อ่าโอเคต่อต่อ
อ่าทีนี้
ต่อมานี่คือยังไม่ขอโทษอีกก็อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต่อเลยเพื่อนต่อเลยเพื่อนเพื่อนเรา
อ่าต่อต่อ
อืม
ทีนี้ผมก็เลยจะขับขับตามครับขับตามไปหา
เรื่องรถเขาชนก็มัน
ว่าว่าเอ้ยจะเบ้าทำไมอ่ะไม่ขอโทษกันเลยไง จนมาเจอผมมาเจอคนหนึ่งครับเบรกคนหนึ่งอยู่ หลาดกลางครับผมก็เลยไป ถามว่าเอ้ยมึงชนมึงรู้ปะเนี่ยมึงไม่ขอโทษเหรอ อะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วเขาก็บอกว่าใครใครครับใครชนใครชนชี้ตัวมาแล้วครับแล้วพูดแบบแนวขำๆอ่ะ ผมก็เลยบอกผมก็เลยบอกว่าเอ้าเพื่อนมึงมึงไม่รู้มึงก็ตามเพื่อนมันดิที่ชนอ่ะ
อ่า
เขาก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ใครชนไม่รู้ททำไมต้องตาม ทีเนี้ยผมผมก็เลย เออมันมันมึนเว้ย ก็เลยก็เลยกำลังจะออกทีเนี้ยผมได้ยินแว่วๆหูเลยมันบอกว่าเอ้ยมึงรีบเอาสายไฟมาดิสัมภเวสีมันเยอะว่ะมันบอกเงี้ย
เอาเอาอะไรมานะ
รีบเอาสายไฟมาดิสัมภเวสีมันเยอะคือเขาเขาซื้อของกับ
สาย สามไฟสายไฟอ๋อ
เขาซื้อ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ่าโอเค
เขาซื้อของกับเพื่อนครับใช่แล้วเขาก็พูดแซะๆแบบสัมภเวสีมันเยอะว่ะอย่างเงี้ย
แล้ว อ่าอ่าอ่านึกออกเอาต่อเลย
อ่าผมผมได้ยินผมก็เลย ฉุนเนี่ย
อ่าได้อ่า
เด้งเนี่ยผมก็เด้งอ่ะ
กระเด้งเลยวะ
อันนี้อันนี้ทางทางเวทขอแก้ต่างหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีเดียวเดี๋ยวทีเดียวเดี๋ยวพี่ให้เล่าทีเดียวเอาเอาให้เขาเล่าจบก่อน
อ่า
เอาผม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 ก็เลยเด้งเลยว่ามึงว่าใครสัมภเวสีวะเพราะตรงนั้นอ่ะมันไม่มีคนอื่นแล้วเขาเขาเพิ่งคุยกับผมเสร็จอ่ะ
อืม โอจีเอ้ย
แล้ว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 ก็มีแค่เพื่อนเขาอ่ะเขาจะด่าเพื่อนเหรอ หรือเพื่อนเขาชื่อสัมภสัมภเวสีอ่ะ นั่นแหละครับผมก็เลยผมก็เลยแทงตรงนั้นอ่ะ
อืม
ครับผมนี่นี่อันนี้เรื่องเรื่องผม
อืม
อ่าแล้วเดี๋ยวปิดจบก็คือไปต่อโรงพยาบาลนะครับก็คือเอาให้ศพเขาไปที่โรงพยาบาล คือทุกคนเห็นหมดครับที่มาเชยชมตรงนั้นอ่ะ
เชยชม
แล้วคราวนี้มันก็เลยมีเหตุการณ์ว่ายังอยู่ใน cooldown อยู่อะครับแล้วคราวนี้พวกน้องๆผมอ่ะ
อ่า
คือแบบว่าจดมาเห็นกับตาครับว่าเขา warp ต่อหน้าต่อตาไป
อ่าอ่า
ที่ story มันยังดำเนินอยู่หรือเปล่า
อ่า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  อ่ะไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวว่ากันเพราะว่าเราคุยพี่แล้วว่าเราไม่อยากแจ้งใบอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ค่อยว่ากันละกันอ่ะทีนี้เรื่องก็คือประมาณนี้เริ่มต้นจากการที่มีการชนกันที่เลเบลชนเลเบลเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีการพูดคุยกันแต่เราเรามีคนฝั่งเวทเด้งมาว่ารีบรีบเทเออรีบเทรดดิสามสีมันเยอะไอ้เฮียกูเพิ่งคุยเมื่อกี้ด่ากูหรือเปล่าก็เราก็เด้งไปรับก็เลยไปแทงถูกไหมทีนี้หลังจากแทงเสร็จปุ๊บไปดูโรงพยาบาลก็คือตาม story ปกติเป็นประมาณนี้แต่เรื่องเงื่อนไขอะไรพิเศษไม่ค่อยว่ากันเนาะอันนี้มีแค่นี้เนาะ
ครับผม ครับ
อ่าโอเคที่ที่รักเวทครับตาเราละ
เออไอตรงไอตรงเรเบลภาพไม่ตรงหรือเปล่าครับน้องน้องใครเป็นคนชน
เราเล่ามั่ง
ว่าไงเปา
จำได้ไหม
พี่เลพี่เลสมี
อืม
เงินแดงไหมพี่
แดงขาดว่ะตอนเนี้ย
ใช่หรอโอเคได้ครับพี่
ใช่ลงไปคายโยกัน
โอเคครับ
โอเคโอเค อืม
เบสีก็อยู่ในรถคันนั้นด้วยแต่มันปากตอแหลอะ
ผมผมสีอะไรครับผมสีอะไรได้ไหม
อืม
หัวสีน้ำตาลครับหัวสีน้ำตาลครับ
หัวสีน้ำตาลเหรอรถคันไหนเพราะไอ้คือคนที่ชนหรือคนที่พูดอ่ะ ขอเสียงก่อน
นั่งไปด้วยกันนะครับ
อ่าคืออยู่คันเดียวกันนะเอาง่ายๆอยู่คันเดียวกัน
นั่งมาได้ไหม
ไอเต่าอยู่ปะวะเต่า
ต้องไป
เออไปเคลียร์ที่งานพี่ขอฟัง
คนแล้วนะว่า
พี่ฟังงานพี่ฟังงานหืมแป๊บนึงไปไปฝากหน่อยฝากหน่อยแป๊บนึง
ขับรถมาเยอะจัง อะไรต่างๆนะพี่คุยกันไปแล้วแต่เขาบอกว่าไอ้นั่นผมเข้าใจแต่อย่างน้อยเห็นกระเด็นอะไรมาควรขอโทษหน่อยไหมหรือไปคุยอะคุยคุยดีๆควรจะคุยดีๆหน่อยไหมอะไรฟิลนั้น
อืม
ใช่ผมก็ตามไปคุยดีๆนะตอนแรกอะ
สิบห้า
อ่าอ่าก็คือแบบเอออาจจะคุยเขาดีๆหน่อยว่าเออผมภาพตรงพี่อะไรเงี้ยขอโทษทีครับแล้วก็มันก็น่าจบไงแต่เราก็ เราก็แบบ เด้งอ่ะ
เอออันนี้ผมผมถามผมถามน้องในแก๊งมาแล้วครับก็คือ
เออเออวันนั้น
น้องน้องคนนั้นอ่ะคือภาพมันไม่ตรงแล้วจุดตรงเลเวลล่างอะพี่ต๊อบคือมันเป็นจุดที่ popular อยู่แล้วคนมันเยอะถูกไหม
โอจีกับ โอจีกับเวท
อ่าพี่เข้าใจอ่ะอันนั้นอันนั้นพี่เข้าใจแล้วพี่คำถาม
ใช่ครับ
โอจีกับเวท
คำถามพี่อย่างนี้ดีกว่าว่า ถ้างั้นไอ้ช็อตช็อตที่บอกว่าทำให้สีรีบเทรดหน่อยอ่ะอันนั้นคืออะไรอ่ะ
อันอันมีหลักฐานหรือเปล่าครับว่าว่าเพื่อนผมพูดว่า
ไม่มีครับ
อันเนี้ยถ้าถ้าเป็นซื้อขายสายไฟอันนี้จริงครับในวอลพูดกันแต่ว่าถ้าเรื่องถ้าเรื่องเรื่องสัมภเวสีอันนี้ไม่ได้ยินนะครับในวอล
อืม แล้วเราถ่ายมือถือไว้เหรอโอจี
เพราะผมก็อยู่ในวอลตลอด
ไม่ครับเป็น
อ่านั้นพี่ไม่ดูนะ
ติดอะ ครับผม
อ่าอ่านั้นไม่ดูนะนั้นนั้นนั้นก็อย่างที่บอก
เพราะเพราะว่าตอนตอนที่เพื่อนบอกเนี่ยว่าว่าเออรีบรีบเอาสายไฟมาให้หน่อย แล้วในวอลก็มีแค่นั้นจริง
ครับว่าครับแต่นี่คือมันลากยาวมากับแค่ขอคำขอโทษอะครับคือขอคำขอโทษมันมันยากมากครับการที่แบบชนคนอะไรเงี้ย
อ๋อ
โอจีเอ
คือผ้มไม่เห็นแก๊ง
ย
ๆก็
ไหนนะที่แบบชนคนแล้วบอกอ้างภาพไม่ตรงแล้วยังมาด่าสัมภเวสี
โอ
นี่คือ้ ถ้าพูดถึงนี่มันลากยาวได้นะครับถ้าผมจะเอาเรื่องเนี่ยโอเวอร์ลีเนี่ยอะไรตรงเนี้ย
มันซื้อไม่ผ่านเนี่ย
ไม่ได้ผ่านในมือ
มันซื้อไม่ผ่านโอจี โอ้ย
ไอ้เรื่องรถชนนี่คือน่าจะเป็น
อืม
เขาเรียกว่าไงภาพไม่ตรงหรือเปล่าเพราะว่า
ไม่ฟังครับผมไม่ฟัง
จุดคนมันเยอะแล้ว
สตุปไปกูว่า
เอางี้เอางี้
คุณอยากเห็นภาพผมผมอยากเห็นภาพคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาเอาแบบว่ามุมพี่อะเรื่องรถชนพี่ก็คุยกับโอจีเมื่อต้นแหละว่ามันมีโอกาสภาพไม่ตรงนู่นนี่นั่นน่ะแต่ตอนนี้ที่เขาติดใจคือเรื่องคำพูดแต่คำพูดเราบอกว่าผมไม่ได้พูดถ้ามีหลักฐานก็ว่ามาอ่ะหลักฐานก็ไม่มีทีนี้เราก็มาระดับต่อไปเลยไล่ยาวๆเลย ก็คือหลังจากไป loop กันเนี่ย loop กันเนี่ยที่บอกว่าไอ้เรื่อง warp เรื่องอะไรต่างๆนาตรงนี้เดี๋ยวเขาคุยกันเป็นรายละเอียดย่อย แต่พี่ได้รับข้อมูลมาล่าล่าสุดเมื่อกี้คือเราไปทำพฤติกรรมบัฟใน AirDrop ถูกไหมเดี๋ยวพี่กำลังรอดูหลักฐานอยู่ก็คือไปซ้ำศพ
บัฟบัฟใน airdrop เหรอครับพี่
ใช่ไปไปไปยิงซ้ำศพเขาอะ
ฮะ
มัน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 เป็นวิธีเล่นหรือเปล่าครับพี่เพราะว่าไอ้วิธีเล่นมันตีศพเพื่อตัวเรา
ไม่ยิงยิงยิงซ้ำศพนะยิงซ้ำศพ
ยิงยิงซ้ำศพครับตายศพที่ตายอ่ะ
ยิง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  ยิงซ้ำศพอะ
เขาไม่รู้หรือเปล่าว่าตายหรือเปล่าพี่ครับ
เขาเขาไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าครับพี่ครับ
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวหมายถึงว่า พี่ได้บอกไงว่า
อันนั้นมันในกิจกรรมนะ
เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนแล้วพี่วิเคราะห์เองอ่านึกออกปะพี่แค่แจ้ง
อ่าได้ครับได้
อ่ะโอเคครับพี่
เฉยๆว่า ถ้าเรื่องสามสองเรื่องก่อนหน้านั้นไม่ติดเนี่ยมันมันมันจะมีเรื่องที่สามคือเรื่องนี้เดี๋ยวพี่ขอดูก่อน
อ่าได้ครับได้
อ่าแล้วถ้าสุดท้ายผ่านไม่ผ่านเดี๋ยวพี่บอกเราอีกทีนึงตอนนี้แค่ยืนคุยกันก่อนทีเนี้ยพี่ขอชี้แจงรายละเอียดตรงนี้ก่อนว่าตอนนี้คู่เราเนี่ยมีการเรียกมาครั้งที่สองแล้วนะครับก็คือครั้งแรกอ่ะสภาวาเรียตัดไปแล้วมันเล่นไม่ได้รอบนี้พี่ถ้าถ้าทุกอย่างมันผ่านหมดแล้วเคลียร์หมดแล้วแล้วมันเล่นไม่ได้อีกมันคือรอบที่สองแล้วนะแปลว่ารอบที่สามรอบหน้าเนี่ย
ได้ครับ
เอ้ย
พี่พี่จะให้โอเลแล้วนะครับ
ได้ครับได้
พี่ครับครับถ้าสมมติว่ารอบรอบรอบแรกที่เขาที่ที่วาเลียตัดได้เราเล่นไม่ได้แล้วเขาแบบมาไล่ตามยิงตามมาเลย
อ่า อ่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะเราเราต้องมาแจ้งเรื่องพี่เว้ยนึกออกปะเราคือพี่อธิบายให้เราเข้าใจตรงกันก่อนว่าคือตอนนี้ปัญหามันเกิดขึ้นตรงที่ว่าการซื้อ
คือ
story เกิดการการซื้อ story ในเมืองเราเนี่ยพี่อิสระอยู่แล้วแต่ถ้าซื้อในในเงื่อนไขที่พี่มองว่าโง่แล้วกันใช้ภาษาพี่พี่มันโง่หรือพี่มันอะไรพี่จะมีการเตือนหนึ่งครั้งก่อนแล้วก็และและและการตีรอบที่สองเนี่ยคือการต้องแจ้ง story ก่อนไม่สามารถลงมือก่อนได้เช่นสมมติว่ารอบแรกเนี่ยเราสามารถแทงได้เลยโดยที่อาจจะไม่แจ้ง story เขาได้แต่เราอาจจะเกิดความหมั่นไส้เกิดจากตรงตรงนี้เดี๋ยวมาสืบกันแต่รอบที่สองเนี่ยเราต้องแจ้งแจ้ง story เขาก่อนว่าเราแทงเขาเนื่องจากอะไรเขาต้องรับรู้ก่อนแต่ถ้ารอบที่สองมาแล้วเนี่ยมันยังไม่มันยังไม่มีการซื้อกันติดแล้วทีอ่ะรอบที่สามพี่จะให้ใช้ overlay แล้วแค่นั้น
รับทราบครับพี่ก็คือหลังจากนี้คือถ้ามีการหลุบหรือการอะไรขึ้นมาโดยที่ไม่มีเหตุก่อนหน้านี้ก็คือ
อ่า คือคือคำว่า overlay ของพี่เนี่ยหมายถึงว่าเช่นพฤติกรรมในการติด story อ่ะเช่นคำโกหกเนี่ยมันจะโกหกไม่ได้แล้วเนอะปะเพราะว่ากล้องมือถืออาจจะอาจจะหยิบกันไม่ทันหรืออะไรต่างๆนานาหรืออะไรก็แล้วแต่หรือลืมก็แล้วแต่แต่ร้านเนี้ยถ้าครั้งที่สามแล้วพี่มองว่ามันเรื้อรังแล้วอ่ะมันพยายามซื้อ
อืม
story เรื้อรังแล้วพี่ไม่อยากให้บรรยากาศมันเหี้ยนะพี่จะใช้ overlay แล้วแค่นั้นแล้วก็ใครที่หลุดก่อนใครที่พลาดก่อนก็เอาหลักฐานมาส่งกันจบไม่ต้องเถียงกันแล้วเสียเวลา
ได้ได้
ประมาณนั้น อันนี้คือในกรณีที่ไม่ผ่านไม่ไม่ผ่านหมดเลยนะอ่ะแต่ทีนี้ก่อนก่อนรอหลักฐานเนี่ยส่งส่งหลักฐานเลยนะครับก่อนรอหลักฐานเนี่ยพี่อยากคุยกับเวทตรงนี้ก่อนว่าตอนนี้ฝั่งเขาอ่ะไม่เอาเราแน่นอนว่าเขาเขาอยากตีเราแน่นอนพี่เลยมองว่าตอนนี้ถ้าเราพร้อมหรืออะไรอ่ะเราเล่นตอนนี้เลยก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่า
ไม่ครับไม่ไม่
อ่านั้นก็ตามนั้นโอเคแล้วก็รอรอดูหลักฐาน
ไม่และไอยิงซ้ำศพจะซื้อเรื่องได้ด้วยเหรอวะ
ส่งแล้วบอกนะส่งเรียกใครก็ได้ในสภาใครใครอยู่วะเรียอยู่ปะ
ใช่เหรอยิงซ้ำศพในดรอปซื้อเรื่องได้ด้วยเหรอวะ
อ่ะแล้วอันนี้ผมอยากรู้คำตอบว่ามีติด
ฟรีไฟเลยเหรอ
cooldown อะไรพวกเนี้ย
มันซื้อได้เหรอวะ
จากโรงพยาบาลเงี้ยมัน warp ต่อหน้าได้จริงๆอะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้อันนี้อันนี้ต้องบอกว่าเราผิดนะเราผิดเราผิดเราผิด
เอ้า
breaking นะ
ตายแล้วแล้วเวททำได้ไงเนี่ย
คือในกรณีมีการหลุดโรงพยาบาลอยู่เราไม่สามารถ warp ไปไหนได้นะครับ
อะไรอะวันนี้เวท
ให้ตอนนี้นั้นจะไม่การขึ้นตรงสภาก็ตามแต่แต่เราเรากำลังเร่งอยู่อะ
เวทก็มั่วบ้านงานเหมือนกันไป
เรากำลังแบบมีเรื่องอยู่แล้ว warp อย่างอันนี้ผิดนะบอกก่อน
ครับผมครับ
เออพี่คำครับอันนี้ขอแก้ต่างหน่อยได้ไหมครับเรื่อง
เออ ครับ ครับ
warp ก็คือ
เออ
แรกคือเพื่อนผมมันไม่รู้ครับแล้วก็ warp เข้าไปในดอกเสร็จแล้วพอ
ไม่รู้ไม่ได้ครับ
มันมันใช้คำว่าไม่รู้ไม่ได้นะครับ
พอ ขอโทษนะครับกำลังพูดอยู่ครับรบกวนเงียบๆหน่อย ก็คือเพื่อนผมก็ถามถามทางสภาที่อยู่ในดอกอะครับว่าเล่นได้ไหม
อืมว่าไปน้อง
แล้วก็มีคนในแก๊งบอกว่าเล่นไม่ได้ครับแล้วก็สภาก็บอกว่าเล่นไม่ได้
เออ อ่ะเขาเขาเลยออกมาถูกไหม
ใช่ครับแต่แต่ด้วยทางที่ระบบมันออกไม่ได้ครับเพราะในระบบมัน
อ๋อมันติดวาร์ปออกไม่ได้หรือเปล่า
ที่ ใช่ใช่ครับใช่
อ่าก็คือก็คือถ้าในกรณีที่เรามีการ เอางี้เราเราพูดถึงเรื่องใบใช่ไหมถ้ามีกรณีใบเนี่ยเราชี้แจงกับแอดมินได้เว้ยถ้าในกรณีทาง OG แจ้งอะนะ
อืม
เราสามารถชี้แจงได้ว่าผมไปแล้วแต่ผมพยายามกลับแล้วแต่กลับไม่ได้นู่นนี่นั่นทีนี้ใบก็อาจจะโดนไม่หนักแต่ก็โดนอยู่ดี
อืมเข้าใจ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
อันนี้ผมขอให้เบสตอบคำถามตรงนี้ได้ไหมครับว่าถ้าเกิดไม่ได้จงใจแล้วแบบว่า ทุกคนได้เห็นนะครับว่าเขาเซลฟี่แบบว่าครบองค์ประชุมใน AirDrop เนี่ย
อืม
อันนี้คือไม่ได้จงใจเหรอครับหรือว่า
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ยังไง
เราถามพวกนี้เราส่งส่งไปที่แอดมินพิจารณาเอา
คนคนที่โดนหลุมเหรอครับโอเคหรือว่าคนที่ไม่ได้โดนหลุมนะตรงนั้น
ได้ครับ
คือในเรื่องทราบไม่ทราบเนี่ยในเรื่องที่ ผมไปหลุมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหม่แล้วนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ในแก๊งคุณเนี่ยขนาดน้องผมเนี่ย หกล้มหรือว่าโดนเอวเคล็ดอะไรพวกเนี้ยผมยังรู้เลย
ว่าโด
ทำไมฝั่งคุณนี่คือแบบไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยครับ
อืม
อันนี้มันอ้างเหรอครับ
ไม่ได้
กูจำความ
ผมว่ามัน
อ่านครับไม่ไม่รู้
มึงไว้นะ
มันอ้างเกินไปอ่ะ
จริงๆครับไม่ไม่รู้ครับ
คือคำพูดคุณเนี่ยมันมีปากเปล่าทุกอย่างเลยอะทุกการกระทำที่แบบว่า
ไม่ได้อ้างครับ
เวยนี้ถ้า OG ต้องระวังนะครับเนี่ย
อ่ะถ้าพูดตรงๆนะทรงเลื้อนๆอ่ะ เอาจริงๆนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่บัฟไม่บัฟไม่บัฟ
มันไม่ได้มีอะไรที่เป็นหลักฐานเลย
ใจเย็นนะครับอย่าบับกันครับ
ขอโทษนะครับแต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยคือมันมันเกินโควต้า จะ
พี่ก๊อฟหลักฐานมายังครับพี่พี่ดูอยู่ปะ
รับไหวจริง
เอาเออเออจริงสองอย่างไอ้ยิงศพอะยิงศพอะ
นี่กูดูดิ
ไอ้ทอยส่งยัง
กูอยากดูไอ้ยิงศพเนี่ยมันซื้อได้ด้วยวะยิงศพอ่ะ
หรือเปล่าพี่แบบ
<laughs> ความรู้ใหม่กูเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยเรื่องนี้ซื้อได้เป็นเรื่องเลยนะ
เราจะตัดอยู่พี่
นี่ครับ
อันเนี้ย แม่งเรื่องยิงศพป่ะ เป็น Free Fire ป่ะ OG จะซื้อเรื่องติดไหมผมว่าเรื่องแม่ง น่าเก็บ เรื่อยๆก่อนเว้ยแบบเร่งจังหวะเกินอะ ทำให้มันเสียรูปรูปคดีเว้ยผมว่า
นี่เวทไม่อยากเล่นหน่อยเหรอครับ
ไม่ครับไม่
เร่งจังหวะ
นิดนึงก็ไม่เล่นหรอ
ไม่ครับไม่
หกสิบใบห้าสิบใบเล่นไหม
ก็
ไม่ครับไม่
โอ้โหเวทแม่งไม่เล่นทุกกรณีเลยวะ
ไม่แล้วทำตัวดีๆหน่อยเลยครับ
ทำตัวดีอยู่ครับผม
ทำตัวดีมันไม่มีภาพไม่เห็นหรอกครับตรง
ไม่ค่อยดีเลยนะครับ
เฮ้ยแต่แต่แต่อันนี้พี่พูดได้บอกว่ามึงบอกว่ามันเคยด่ามึงว่าอะไรนะมันด่าที่ไหนมึงจำได้ปะ
เนี้ยอันนี้ได้พูดตรงนะ
ด่า
ใครคน
มันมันด่าทุกตอนนะครับเอาจริงๆนะ
ใครด่าใครครับ
อ๋อเหรอ
แต่คือไม่ได้ควักตัวส่งโทรศัพท์อะครับ
มันเด้งตลอดครับ
ไม่เคยด่าเลยนะน้องๆนิสัยดีกันทุกคน
น้องๆผมก็นิสัยดีทุกคน
นะไม่เหมือนกันงั้นเหมือนกันครับงั้นเหมือน
อ่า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 รอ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 ถามรอรอถาม
ถ้ากด emote พอเข้าใจซ้ำศพ
เออน้องน้องเงียบครับ โอจีเงียบครับโอจีเงียบ
ฟิวฟิวหลอกฟิวล้อหลอกอ่ะ เออถ้ากด emote แบบ emote เยี่ยว emote แบบ emote โอบรับจบ
ดูนี่ดิมาดิ
ฟังกูฟังฟังไว้กูฟังไว้เนื้อหานะถ้าแบบเหตุการณ์ที่ไปซื้อเรื่องใครก็ต้อง ต้องใครซ้ำศพกูเอาเลยแหละ <laughs> ใครยิงซ้ำศพกูสี่ห้าทีกูเอาเลยแหละกูเอาจริงอ่ะกูเอาเลยแหละ
อะไรอีกปะ
ใครซ้ำศพกูแบบ Free Fire กูเอานะ <laughs> เด็ก Free Fire เก่าด้วยกูเคยเล่น Free Fire กูไม่ชอบพวกเด็กซ้ำศพ
เออ
<laughs> ถ้าซื้อได้แม่งงามงานงอกเลยนะ
ขอแลกไอติมหน่อย
อยู่ที่เจตนายิงหลายนัดหรือเปล่า น่ายิงหลายนัดแล้วถ่ายรูปลงทวิตปะ
สองสอง
แต่เวทยังไงของก็สู้ OG ไม่ได้ไหม
เอ็งเรียกอะไร
กล้าพูดเลย ของก็โดน OG อยู่ละ สามวันแรกอ่ะผมให้เลยสามวันแรกอ่ะเวทอาจจะสู้ได้เวทแม่งสไตล์เดียวกับแซมบ้านิดหน่อย แต่แซมบ้ามันมีของอยู่นะ ผมว่าสามวันแรกอ่ะ สามวันแรกเวทเวทน่าจะกิน ถ้าเล่นหลายๆใบเวทโดนวะ
ไอผมต้องส่งให้ใครนะครับ ผมต้องส่งให้ใครนะครับ
เอ่อ
ต้องส่งให้ใครครับ
มินอาสโนเฟลก็ได้ครับหาง่ายปะ
อ๋อ เออได้ครับได้
ส่งให้มินอาสโนเฟลก็ได้เดี๋ยวให้มินอาส่งให้พี่
ได้
ค่อยๆนะ หรือว่าเวทรอ cooldown จากแซมบ้า หรือเปล่า หรือเปล่าเวทจะเสริมตัวนักเตะจากแซมบ้าหรือเปล่าวะ เฮ้ย หรือว่าเวทจะรอ cooldown จากแซมบ้าวะ cooldown แซมบ้ากี่วันวะคนดู ครบแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
เดี๋ยวส่งให้ก่อนแล้วค่อยอธิบายก็ได้
กูอยากดูด้วยเลยว่าซ้ำศพแบบไหนวะ ค่อยๆลาหาย
ดูนิตยสารดิ
ผมส่งไปแล้วนะ
โอเค
tier หนึ่งเอาเวท tier หนึ่ง OG มาจากซัมเดย์ใช่ไหมพี่เลสใช่ครับ OG มาจากซัมเดย์ OG สมบัติสมบัติไอ้นี่ OG อยู่นานแล้วนะ OG อยู่ตั้งแต่ซัมเดย์มานิวเวอร์ OG ก็อยู่อยู่ OG เป็นแก๊งที่อยู่มานานนะครับ อยู่มาแบบเล่น FiveM กันมานานแล้ว OG เนี่ยอยู่ซัมเมอร์เขาก็อยู่หมดตลอดนะ
โฮปว่างเหรอครับ อันนี้
หืมก็งานฟังฟรีครับเขาเรียกว่าเก็บข้อมูล
เก็บเก็บข้อมูลอะไรครับ
ของผมเห็นอะตอนหน้าต่อตาเดี๋ยวผมไปตัดให้
ไอ้นั่นเรื่องไม่ไอ้ไอ้เรื่องนั้นอะเอา
ทำไมไม่พกมาหลาย ๆ เรื่องพกมาหลายเรื่องเดียว
มันไว้ทีหลัง
หา
เพิ่งบอกไปเมื่อกี้
เมื่อกี้มันไปขับรถเล่นกับเซโน่อยู่เลย เอ๊ะเดี๋ยวมันก็หมด
ถอดหน้ากากด้วยนะคะ
ความอด ทนเองแหละ
<laughs>
สักคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันก็หมดความอดทนอะไม่ไม่นู่นก็นี่อ่ะ
งานเนี้ยใครฟิวขาด ใช่ไหมครับพี่บอส
ใช่ นั่นคือพี่ไม่มาดูคู่คู่นี้นะพี่มาดูคู่นี้
คู่ไหน
ฮะ
นี่
พูดไหนครับ
โอ้ดี
ฮะ
ใช่เหรอมันอ้าวใช่เหรอ เรามีเรื่องเหรอ
เอาเอาดีๆเอาดี
ตรงนี้เห็นเป็นไงบ้างครับ คนเต็มครับ
ๆอ๋อ
พี่พี่พี่ดูแล้ว พี่ดูแล้วครับ เออเอาจริงป่ะ มึงบอกว่าคิดว่าไม่ตายไม่ได้หรอกเขาตายไปสักพักแล้วมึงเพิ่งเพิ่งไปยิงเขาสามสี่นัดอะ
เออ
เป็นเรื่องแล้วเด็ก Free Fire มา
สภาพ
ไอ้เหี้ยเป็นเรื่องแล้วเด็ก Free Fire มา
ไม่เป็นไงวะ
คือเหตุการณ์คือ
ใครวะคนเนี้ย
กับมึงใช่ไหมมันมีสองคนที่อยู่บริเวณตรงที่มึงยืน
แฟนในลาปะวะ
เวลาเวลาถึงปุ๊บ
เออฟังก่อน
ถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยมึงฆ่าเขาตายเสร็จแล้วคนถือปืนเนี่ยพี่บอกแล้วนำคนถือปืนให้
อืม
หัวทองเสื้อลายแดงเสื้อลายพรางสีแดงอ่ะหัวทองเสื้อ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 ตัดอ้อยสีแดงอ่ะกูได้เสื้ออะไรอะเสื้อลายทางอ่ะเสื้อพี่แนบอะสีแดงแดงดำเออนั่นแหละคนนั้นอ่ะยิงศพซ้ำสามนัด
ใครวะ
หลังจากที่เขาตายไปแล้วสักพักนะไม่ได้ตายไม่ไม่ได้แบบว่าเพื่อนซ้ำอยู่แล้วยิงศพรัวๆนะคือตายแล้วแล้วก็เดินออกมา แล้วก็เดินกลับไปยิงสามนัดตึบตึบตึบแล้วก็เดินออก
เป็นเรื่องแล้วไอ้เหี้ยเด็ก Free Fire ไม่พอใจ
ลองลองเรียกเพื่อนหน่อยครับคนที่ใส่เสื้อลายทางสีแดง
ไอ้เหี้ยนั่นเรื่องแล้ว
ลายพรางสีแดงเรียกมาดิใครวะ
ไอตีไอตีตี
นั่นแหละนั่นแหละคนนั้นอะยิง
เออ อะอะไร
เป็นเรื่องแล้ว
โอเค
เหี้ยเด็ก Free Fire ไม่พอใจไอ้เหี้ย
มันยิงยิงตรงพื้นเพื่อที่จะแบบ reload
โอ้โห ตรงมากเลยครับ
ศพมันภาพไม่ตรงหรือเปล่า มันภาพไม่เหมือน
คุณรู้ไหมครับมันมีสองศพอะ
แต่เขายิงสองศพนะเขาเขาเขาไม่ลองคือเขาเขาไม่ได้ยิง
หันปุ๊บ หันปั๊บ
เป็นเรื่องแล้ว
ไอพี่ควรไปไงดีวะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ให้ดู
ขอดูดิ
พี่หาช็อตช็อตที่ยิงให้ดูเลย
ขอดูดิ
อันนี้คุณคิดว่าคุณอยู่ในเรื่องซอมบี้แลนด์ไหมครับเนี่ยหรือไง
เป็นเรื่องแล้ว Free Fire เหี้ยซ้ำศพ
พูด
สัตว์
เนียนๆหน่อยนะ
เป็นเรื่องแล้วไอ้เหี้ยซ้ำศพกันซื้อ story ได้ เฮ้ยอย่ามายิงอย่ามายิงใส่ใครนะเว้ย
เราเรามีเบอร์ไหมครับ เดี๋ยวไม่เดี๋ยวพี่เอาลูกลงดิสแป๊บหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าสี่แปด
เหี้ยเป็นเรื่องแล้ว
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่เอาลูกลงดิสก่อน
เฮ้ยลงดิสไหนอะดูด้วยดิ กูดูด้วยดิลงดิสไหนอะ
เบอร์อะไรนะ
หนึ่งเจ็ดเก้าสี่แปดแล้วก็เจแปนไปเลยครับผม
ให้พี่ก๊อฟส่งให้มึงหน่อยเดี๋ยวค่อยส่งให้ ของผมหนึ่งสองศูนย์สี่เก้าครับ
เขารู้กันทุอย่างนี้เขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะใครซ้ำศพนะ ครอบครัวไหนซ้ำศพนะโดนนะครอบครัวไหนอะ
เนี่ยมึงดูอันนี้แค่อันนี้แค่นัดแรกนะคือเหตุการณ์ก่อนที่ถึงตรงเนี้ยเขาเดินไปข้างหลังสักพักหนึ่งแล้วเดินกลับมาแล้วเนี่ยมันมันดูยังไงว่าเป็นว่าเป็นดินวะ
อืม อืม ก็คือ
คือภาพมันไม่ตรงก็ได้นะครับพี่ศพมันมันภาพมันไม่เหมือนกันนี่
ไอ้อ่าอ่า
ใช่ครับอันนี้เห็น
เอาง่าย
อ่า
ด้วย
ว่า
อ่าอ่าเดี๋ยวกูบอกต่อ
โอ้ยอยากจะเห็นภาพเคลื่อนไหวเลยว่ะอยากให้เห็นเลยว่ะ
ครอบ ครอบครัว ครอบครัวลุกเป็นไฟ
คือมันยิงเสร็จใช่ป่ะแล้วมันก็หันหันไปยิงคนข้างหลังอีกทีนึงอ่ะแล้วคำถามคืออันนี้พี่เดี๋ยวพี่ทำพฤติกรรมให้ดูนะ
อันนี้กอล์ฟฟรีไฟไหม
อ่าปืนพี่ปืน คือพฤติกรรมเป็นอย่างนี้
เออ
อย่ายิงกูนะ
อันนี้ขอขออนุญาตครับขออนุญาตขออนุญาตแทรกนิดนึง
อย่ายิงกูนะ
คืออันเนี้ยเนี่ยมีแทรกเอ้ยไม่ใช่มีหลักฐานแย้งไหมครับ
ไม่ได้ไม่ เออ
ถ้าถ้ามั่นใจขนาดนั้นอะ
ใช่ใช่
เอออย่างนั้นจบเลยนะ
เอางี้เอางี้เดี๋ยวพี่อธิบายเหตุการณ์ก่อนคือเหตุการณ์
จริงไหม
อืม
เป็นอย่างนี้เว้ย
อ่ะได้ครับได้
เอาคิดว่าไอ้คนที่กำลังวิดพื้นอยู่เนี่ยเป็นศพใช่ป่ะตายแล้วเสร็จแล้วแล้วแล้วคนที่ถือปืนเนี่ยเดินมาอย่างนี้เว้ย
เดี๋ยวแม่งยิงนาโนกูอ่ะ
แล้วก็เดินอย่างนี้
เออ
แล้วก็อย่างนี้แล้วก็ยิงปึ้ง
เออ
ปึ้ง
เออ
หันหลังยิงศพข้างหลังปึ้ง
เออ
เนี่ยนึกออกว่ามึงบอกว่ายิงมึงบอกว่ายิงพื้นใช่ป่ะความจริงไม่ได้การยิงพื้นคนอย่างนี้ป่ะ เนี่ยแล้วเคลียร์กระสุนหมดหมดลำเพลิงจบป่ะถูกป่ะแต่นี้คือเขายิงแบบปึ้งปึ้งปึ้งหันไปยิงหลังอีกปึ้งแล้วก็เดินไปเดินมาพี่ว่ามันนั่นป่ะแต่แต่การถ้ามึงบอกว่าแย้งใช่ไหม มันถ้ามึงบอกว่าไม่ใช่จริงนะเอาหลักฐานมาจบเลย มุมมองมึงบอกว่าเป็นศพถ้าถ้าแบบในภาพพวกมึงเป็นศพจริงก็รอดแค่นั้น ถ้าไม่ศพก็โดน จบ
ไม่เออไม่พี่ก๊อฟผมถามหน่อยไอ้เรื่องนี้มัน
งั้นก็
ในในส่วนตัวพี่พี่ว่ามันมันเล่นได้เพราะอะไรครับ
คือพี่บอกอย่างนี้ครับอย่างที่บอกว่าตัวกิจกรรมของของในซัมเมอร์พี่วางไว้ให้อยากให้อยากให้มันมีมารยาทในการเล่นแล้วก็ไม่มีการ แบบเนี้ย
เป็นเรื่องและครอบครัวลุกเป็นไฟ
พฤติกรรมแบบ บัฟพฤติกรรมแบบ ส่อแววแบบพี่พูดยังไงอะคือเราดูรู้อะว่ามันคือการโกนส้นตีนป่ะถ้าพูดภาษาพี่ถ้าพี่พูดตรงเลยอะมันโกนส้นตีนเรารู้ดูออกอะ
เหี้ย เฮ้ยอย่าไปคิดแทนเขาดิพี่ก๊อฟ
พี่ไม่ได้ปล่อยมั่วๆนะ คือแต่ที่พี่บอกว่าถ้า จังหวะยิงเคลียร์พื้นอะพฤติกรรมมาเคลียร์พื้นจริงคือแบบมึงแบบก้มก้มต่ำสุดแล้วมึงเดินไปยิงไปยังยังพี่ยังพอถูไถนี่มันเดินออกไปแล้วนะเว้ย แล้วก็เดินกลับมาตรงศพแล้วก็ยิงศพสองนัดก่อนแล้วหันหลังไปยิงศพข้างหลังศพข้างหลังอีกหนึ่งนัดนี่คือพฤติกรรมเคลียร์ปืนจริงเหรอ
มีรถปล่อยเช่าครับ
พี่เลยบอกว่าไม่ขึ้นไหม
มีเงินให้กู้ครับ
คำถามบอกว่าคำถามบอกว่าอะ ถ้ามันไม่ถ้าแบบคำตอบคือบอกยิงเคลียร์พื้นแต่เคลียร์พื้นพี่บอกไม่ใช่แล้วคำตอบออกไปคืออะไรอะถ้ายิงงั้น
พี่พี่เกาครับก็ก็ งั้นงั้นก็ตัดเลยก็ได้ครับพี่
อ่ะก็ตามนั้นก็คือไม่หลักฐานแย้งเนาะก็ตาม story ครับสี่สิบใบเอ้ยเราเอา
โอ้โห
tier ไหน tier สองป่ะ
เช่นหนึ่งเลยครับ
แล้วเวทอะ tier หนึ่ง
tier สองครับ tier สอง
tier หนึ่ง
เรา tier อะไรวะ tier หนึ่ง
เวท tier หนึ่ง
อ่ะหนึ่งหนึ่งก็สี่สิบใบครับ
ไม่ไม่แล้วแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดผมชุบลงชุบลำไปตีศพเขาอะไรนี่ก็คือมันมีรี่ได้ตลอด
เอ้ยคุณคุณคุณจะ
เงียบเงียบคือ
ถามถามถามพี่ก๊อฟ
คือถ้าถ้าชุบลำอ่ะพี่ก็เล่นเป็นพี่ก็ดูออกเว้ยอันนั้นคือลำนึกออกปะ เอากลับกันเอาเอาแบบเปลี่ยนมุมกลับเลยถ้าไอช็อตที่เราซ้ำศพไปแกเป็นการที่เราชุบเพื่อนอยู่ไม่ได้เล่นร้อย ต่อให้ต่อให้ในใจมึงคิดว่ามึงจะบัฟก็ตามทีแต่นั่นคือท่าทางหรือวิธีการเล่นที่เขาการการโดนลำอยู่แล้วถูกปะแต่กับการมันมันแถได้อันนั้นแต่อันนี้มันแถไม่ขึ้นจริงๆว่ะ
ไปเวทน้องชาย
ตรงนั้นอ่ะไม่มีใครจะมาปิดมึง ก็ไม่ควรทำแต่ก็ทำแล้วก็ไม่เห็นเป็นไรเพราะว่ามันคือท่าปกติที่เขาไว้กันตัวกันชุบอยู่แล้ว
ก่อนเว้ยเอาเว้ยเวทเอาเว้ย
แต่อันนี้มันไม่ปกติไง
เยี่ยเป็นเรื่องแล้ว
ออกว่าสไลด์สไลด์สไลด์กดคลิกซ้ายรัวๆใครๆก็ทำเป็น ที่ดูออกเว้ยนึกออกไหมว่าอันนี้มันมันไม่ใช่อ่ะ
โอ้โห OG แม่งได้แม่งซื้อจนได้วะ
น้องเราดีกว่าเว้ยหรือเราไปหาดู
เฮียซื้อได้เฉยว่าเรื่องเนี้ย
อันนั้นอ่ะมันดูก็รู้ว่ามันไม่ใช่เป็นการยิงเคลียร์ปืนอ่ะ
แต่เป็นกูกูไม่กล้าเอามาซื้อนะกูพูดจริงๆนะ เรื่องเนี้ย
คือการกูส้นตีนอ่ะนึกออกปะ
ว่าไงปาว่าไง
ถ้าสปริงได้อีกตัวเอาไหมพี่จากพี่รู้อ่ะ
ตัวไหนสปริงยังไม่รู้นะ
เอ็ม เค ทู ใช่
หมดงบแล้วเดี๋ยว
อะไรนะพี่
หมดงบแล้ว
หมดงบแล้วเหรอ
ใช่
โอเคครับผมผมเพิ่งถามพี่รูเองว่าสิบสองได้ไหม
พี่บอกเขาว่าหมดงบ
โอเคครับพี่ได้ได้ได้
พี่ก็เลยต้องใช้ overlay เพราะมายืนเถียงกันอย่างนี้ไม่มีประโยชน์ ดังนั้นดังนั้นดังนั้นกิจกรรมในซัมเมอร์ก็อยากให้มันอยู่ในกรอบนะครับ อ่ะตามนี้พี่ว่าคงตกลงอะไรกันไม่ได้ก็สี่สิบใบหนึ่ง เอ็ม ง่ายๆ
องค์การ airdrop จะเปลี่ยนไปตลอดกาล
แน่นอนครับได้แค่นี้อยู่แล้ว เพราะเขาคงไม่ต่อรองมึงมากกว่านั้นมึงลองมึงลองคุยกันดูไหมล่ะ
แค่แค่นี้ครับพี่
เท่านี้แหละเท่านี้กันแหละ
เออพี่บอกแล้วมันต่อรองไม่ได้อยู่แล้วพี่เลยตัดไปเลยเพราะเรารู้อยู่แล้วอ่ะทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องคุยกันก่อนตำรวจหมอว่าไง
ปลดไหมครับจะได้ วัดไปเลย
ไม่ปลดครับ
อ่ะไม่ปลดนะ
อันนี้กลัว
ไม่ต้อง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 
รายชื่อครับรายชื่อ
อันนี้เรา
เด้งอะไรอ่ะ
งั้น
ไม่ไม่ไม่บัฟไม่บัฟ
ไม่ต้อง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 
รายชื่อครับรายชื่อรายชื่อ
ก็ไม่ปลดครับ
อ่ะไม่ปลดนะอ่ะทีนี้
ไม่ไม่ไม่เอางี้ก็ได้ครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดผม ผมเพิ่มใบให้ก็ปลดให้ผมได้ไหมครับ
อุ้ย
สองร้อยได้ไหมครับ
ตกลงไม่ได้ก็ตามกฎสภาเลยก็ได้ค่ะ ตามกฎประเทศเลยก็ได้
ได้ครับได้ได้
อ่ะโอเค ทีนี้ทีเนี้ยวันเนี้ยมันเลยเวลามาแล้ว ดังนั้นพี่ไม่ได้บังคับ
อ๋อ
เล่นไฟนะครับ
ผอบอบอลลงมา
เริ่มพรุ่งนี้ได้ปกติ
ผอบอลบางไซลงมา
ชั่วโมงเลยนะดังนั้นระหว่างนี้เจอตัวหลุดเจออะไรก็เล่นได้ปกติตามนี้เลยครับ
ได้ครับ
กูกูดาวถึงกี่โมง
ครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมง
ชั่วโมง
ใช่ครึ่งชั่วโมงเต็มตัวเลยครับเดี๋ยวพี่ประกาศให้
บายเบสนอน
คือคือคือยังไงนะไอ
กูไม่อยู่กะเยียก็อยู่
หลังจากนี้อะไรยังไง
เอาเลยซียู
ก็คือวันนี้ไม่บังคับไฟไม่บังคับออนนึกออกไหมเพราะมันเลยเวลามาแล้ว
ขอบขอบคุณครับไปกับ
ครับ
แต่ถ้าแต่แต่ถ้าแต่
ถ้าเจอก็เล่น
ได้ได้เล่นแล้วอุ้มเลยได้ไหมแบบถ้าสมมติว่า
ตำรวจ
ทุกอย่าง
อุ้มได้เลยได้เลยคือชั่วโมงนี้เจอไล่ได้เลย
ใครวะเนี่ย
อันนี้อันนี้ไม่ต้องเซ็นสัญญาเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องเซ็นอะไรก็ได้เดี๋ยวพี่
มันคนละประเทศมันคนละที่
ไอ้นั่นติดแฟมมาเพราะว่าเซ็นสัญญาอะไรของมันวะ
สวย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 
ไม่หนึ่งนะใช่
อืม
ที่คือยี่สิบไม่ถึงที่คือ
ไป ซื้อติดเฉยเลยกูจะรั่วไอ้เรื่องเนี้ย
กำลังใจหน่อยได้ไหม
สู้ๆครับ
เฮ้ยยิ้มทำไมอ่ะฮัลโหล
เขาไม่คิดว่าเรื่องนี้จะซื้อได้แค่ยิ้มตะขำ
ก็ไม่คิดเหมือนกันไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ไหน
สู้ๆกันสู้
เฮ้ยมึงมึงมาเลยแก๊งมึงอ่ะมึงมาเลย
ๆอะไรมาอะไร
มามา
เขาจะคุยแล้วเหรอ